สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกสู่ทุกคนเมียฝรั่ง in Sweden เด้อค่ะ มื้อนี้อากาศดีพาผู้เฒ่ามาร้านอาหารไทย เป็นอาหารของเวียดนาม อาหารก็สิออกประมาณแบบคือคนไทยเนี่ยค่ะพาผู้เฒ่ามากินข้าว เพิ่นอยากมาชิมอาหารเพิ่นว่ามันแซ่บ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันเด้อจ้าร้านอาหารของ เพื่อน เพื่อนเก่าที่ทำงานด้วยกัน เขาออกมาตั้งร้านอาหารเอง เพื่อนเวียดนามจ้า ตอนนี้ก็นั่งรอผู้เฒ่าอยู่ในรถจ้า พากันไปซื้อเครื่องดื่ม เพราะว่า วันอาทิตย์หน้าเขาจะหยุด บ้านนี้เขาหยุดเผาไฟ เป็นวันอหย่างเนาะ เขาสิเขาหนาฮ้อนนะจ้า วอนโวย วันแรงงานบ่ ของประเทศสวีเดน เฒ่าสองเฒ่าห่วงเครื่องดื่มยันบ่ได้มีดื่ม <laughs> คักก็เลยนั่งรอวนไปจ้า ก็สิพาเพิ่นไปกินอาหารไทย
Nu kommer vår mat.
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
Nej, men du får lägga resten
เฒ่าสองเฒ่ามาแล้วจ้า
Då lägger du resten.
กินอาหาร
Ja, ja, du bara säger du, jag orkar inte äta upp, du får lägga det i en låda.
เฒ่าอยากกินอาหาร ไทย ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
Pratar hon lite också.
โอ้ย idrott ตัวนี้ idrottsplats บ่ สถานที่เขาเจ้าจัดเลี้ยงเด็กมา เตะฟุตบอลเขาเฮ็ดงามงามพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นพามาเบิงเขาสิมีงาน ไปแล้วเฒ่าสองเฒ่า อย่าโดนเด้อเฒ่าเอ้ยข่อยสิไปเฮ็ดงานเด้ เฒ่าสองเฒ่าผู้เฒ่าเกษียณวัยเกษียณเพิ่นบ่มีแนวเฮ็ดเพิ่นก็พาไป มองหันแน่มองนี่แน่ มองเพิ่นเคยเฮ็ดงาน ก็อยากมาเบิ่งมา อันนี้มองเก่าเพิ่น นี่ละเมืองสวีเดน เขานาฮ้อนนะกะ งามงาม มองไปทางไหนทางไหนก็เป็นสีเขียวพื้นสีเขียวเบิด อันนั้นไกลๆนั่นเขาสิเฮ็ดเขาสิจุดไฟจ้ะวันที่ 1 พฤษภา เนี่ย ต้อนรับ หน้าร้อนเข้าสู่หน้าร้อน เขาเฮ็ดทุกปีจ้ะ นี่ล่ะความสวยงามก็อยู่หมองนี้แล้วจ้าหน้าร้อนหน้าหนาวก็มีแต่หิมะ ต้นไม้ก็มีแต่ตอ พอหมดหน้าหนาวเข้าสู่หน้าร้อนต้นไม้เริ่มเขียวชอุ่มงาม เป็นธรรมชาติ หน้าร้อนเขาป่าเก็บเห็ด เก็บบลูเบอรี่ขาย เนี่ย ผู้ใดขยัน เก็บหมากไม้ขายเก็บเห็ดขายโอ้ยบ่ทนเอาแต่เงิน เออหิมะตกหิมะตก ฝนตกเป็นน้ำแข็ง ปาด ทักบ่บัดนี้ เออ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นนะ ลูกเห็บลูกเห็บตกลูกเห็บ เป็นเล็บประหลัดตอนนี้ไง ฝนตกบ่มีฟ้ามี หยัง อยู่ซื่อก็ตกบุนี่ บักเห็บตกค่ะบักเห็บตก ก่อนจะออกไปทำงานจ้า เห็นนะท้องฟ้า เอ้ยคักคักโพดโพดโพด บักเห็บบักเห็บตกบักเห็บตกเมืองฝรั่ง <laughs> เอ้ย เอ้ยสร้างว่าแท้ สิออกไปเฮ็ดงานนี่ยังมาตก <laughs> หนาวหนาวหนาว